เดี๋ยวกิจกรรมต่อๆไปเราจะรอน้ำนิดนึง อาจจะเป็นเดือนปลายๆเดือนพฤษภาเนาะ
ให้การสนับสนุนหรือต้องการความช่วยเหลืออะไร หรือองค์ความรู้ที่เราจะพอประสานหน่วยอื่น หน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่พอจะช่วยเหลือหรือสนับสนุนกับทสมเนินหอมได้ก็ยินดีนะคะ ค่ะ ก็ในโอกาสนี้ก็ขอเปิดกิจกรรมอย่างเป็นทางการค่ะ ขอบคุณค่ะทสมประเภทเครือข่ายก็คือเราทำงานกันเป็นทีมเนาะเราก็เลยส่งทางทสมเนินเครือข่ายทสมเนินหอมเนี่ยเข้าประกวดนะคะ ในระดับจังหวัดแล้วก็ในระดับประเทศนะคะ เราก็ได้รับรางวัลเครือข่ายทสมในระดับจังหวัดนะคะ ก็จะมีรางวัลเชิดชูเกียรติก็จะมีโล่นะคะแล้วก็จะมีใบประกาศนะคะแล้วก็จะมีเหรียญ นะคะแล้วก็มีทั้งเสื้อเครือข่ายทสมดีเด่นมอบให้นะคะ
สำหรับวันนี้นะครับก็จะมีท่านแรกนะครับ คุณเตือนใจยงดาบครับ ใส่โชว์เลยก็ได้นะครับ
หอนมอนได้เท่าเดียว
ประธานเครือข่ายทสมตำบลเนินหอมนะครับ ตัวแทนรับนะครับ ท่านต่อไปนะครับ คุณกนกวานบางสมบูรณ์ครับ นี่ก็จะมาเป็น ในเรื่องของสื่อประชาสัมพันธ์ เครือข่าย เขาเรียกอะไรสิ่งแวดล้อมทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดปราจีนบุรีนะครับวันนี้ก็ได้ให้เกียรตินะครับมาร่วมกิจกรรมกับเราครับก็ขอเสียงตบมือดังๆให้กับท่านสักครั้งหนึ่งครับ ขอบคุณครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเชิญ เจ๊ภาพนะครับเรียกว่าเจ๊ภาพแล้วกันเนาะ สาธิตในเรื่องของสมุนไพรต่างๆเพราะท่านทำลูกประคบนะครับที่มาที่ไปของลูกประคบบ้านเนินหอม ที่มีชื่อเสียงโด่งดังนั้นมีอะไรบ้างสรรพคุณเป็นยังไงนะครับเชิญเลยครับเชิญพี่ฟางครับ
สมุนไพรที่ปลูกอยู่ที่สวน ส่วนมากปลูกไว้เองนะคะ แต่เราใช้อยู่ทั้งหมดอ่ะ มันจะมีถึง8อย่าง สมุนไพรพวกนี้ อันนี้ เป้าเขาเรียกเป้าใหญ่ เป้าใหญ่นี่ขอบใบจะใหญ่ นะคะ แล้วจะมีเป้าน้อย อันนี้เป้าน้อย เป้าน้อยนี่ใบขอบใบจะเรียบ ขอบใบไม่หยัก แต่ที่ใช้อยู่จะไม่ใช้เป้าน้อยจะใช้เป้าใหญ่ ประโยชน์ของเป้าก็คือ ลดปวดลดบวมลดอาการอักเสบ ฉันนางสุพางบุญชูนะคะ ทำเป็นแม่บ้านกลุ่มสมุนไพรบ้านเนินหอม คือทำสมุนไพรมาตรงนี้ เป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้มา 20 กว่าปีแล้วค่ะ หลักก็คือตอนนี้มีชุดอบจำหน่ายอยู่ที่โรงพยาบาลเจ้าพระยาอภัยภูเบศรนะคะ ก็คือ ไม่อยากให้สูญหายนะคะ อยากให้สมุนไพรตัวนี้ อยู่กับคนไทยเรื่อยๆไป แต่ว่าจะทำยังไงถึงจะให้อยู่ก็คือ วัยรุ่นหรือคนรุ่นใหม่ที่ยังไม่รู้จัก สมุนไพร ควรที่จะเข้ามาศึกษา เพื่อได้ต่อยอดเอาไว้เป็นมรดก ของคนไทยและของลูกหลานเราต่อไปนะคะ
ครับสวัสดีครับผมผู้ใหญ่สัมพันธ์จำปาทองนะครับซึ่งเป็นทสม.ตำบลเนินหอมนะครับสำหรับวันนี้ก็ เป็นโอกาสดีนะครับที่พวกเราสมาชิกเครือข่ายทสม.ตำบลเนินหอมนะครับได้มาร่วมกันทำกิจกรรมก็คือกิจกรรมการอนุรักษ์ฟื้นฟู นะครับในเรื่องของสมุนไพรนะครับวันนี้ก็ได้มีสมาชิกมาร่วมกันทำกิจกรรมก็คือได้มา เป็นการขยายพันธุ์ ของสมุนไพรหลายประเภทด้วยกันกิจกรรมวันนี้ก็สำเร็จลุล่วงด้วยดีแบบวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มีส่วนร่วมแล้วก็ทำให้งานวันนี้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีครับขอบคุณครับ